ก่อนออกจากบ้านนะครับ มาเปิดการ์ดโปเกมอน 1 เดือน 1 เซตนะครับ เพื่อเป็นการเรียกบุญก่อนที่เราจะออกจากบ้าน มันเป็นสิ่งที่ดีเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่า <laughs> นั่นแหละครับผม เดือนนี้ผมจะต้องมีอะไรดีๆ กลับมาติดไม้ติดมือบ้างนะ เพราะนั้นเนี่ย ก็ค่อนข้างเรียกว่าคาดหวัง <laughs> รอยยิ้มที่ผมหายไปเป็นเดือนๆเนี่ยไม่รู้มันหายไปไหนแล้วนะตอนนี้เคมาเป็น Professor Research นะครับ เป็น นกฮูกปะผมมองไม่เห็นแฮะ เป็นน้องแบทใช่ไหม เป็น Black Belt Training เนี่ยมีทุกอย่างนะการ์ดทัมเป็ต ต่อด้วยตัวของ Heatran และเป็นตัว Explorer Guidance นะครับ และเป็นเจ้าตัวของ Litleo และเป็น Dunsparce ใบสุดท้าย อุ๊ยอุ๊ยฮะ อะไรอะ โอ้ โอ้ยเห็นลุงแต่แบบไม่เห็นขอบโถเอ้ย โหแล้วคือมันเป็นมุมเดียวที่มันไม่มีอะไรกระจายออกมาโอ้ยหัวใจเกือบวาย <laughs> โอ้โหนึกว่าออกแล้วปะโถเอ้ยโอเค อย่างน้อยเราก็ได้การ์ด EX กันเนาะเป็น EV ด้วยน่ารักนี่ <laughs> แต่มุมที่ดึงนี่โคตรหลอกตา